ไปก็เป็นเรื่องลิขสิทธิ์
ได้ครับได้ถามได้เลยครับ
โอเค
ได้ครับ
5 4 3 2อ่ะถามถึงเรื่องดราม่าลิขสิทธิ์เพลงที่ออกมาก่อนหน้านี้อะไรเงี้ย
ครับ อ๋อ
เราข้างโดนหนักเหมือนกัน
ใช่เจ็บปวดหัวใจมากเลยเข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็แบบ เนี่ย แบบไม่แปลกใจเลยถ้าคนนี้จะทำผิดอะไรให้ผมแบบ คือเอางี้ก่อน <laughs> ผมแบบ คือถ้าเกิดให้เล่าในเรื่องของส่วนคอนเสิร์ตเลยครับ
อืม
คอนเสิร์ตที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นในครั้งนี้ผมไปในฐานะศิลปินที่ไปเล่นเฉยๆคือหน้าที่ของผมในแง่ของลิขสิทธิ์คือมีหน้าที่แค่ส่งเพลงให้กับทาง partner ที่ญี่ปุ่นเป็นคนจัดการซึ่งก็คือที่เวสฮิกับเพีย ซึ่งทางทีวีอาซีกับเพียเนี่ยพอผมเห็นข่าวนี้ผมก็มีการ recheck กับทางเขาซึ่งทางเขาได้ทำถูกตามขั้นตอนหมดแล้ว ซึ่งวิธีการทำงานของญี่ปุ่นจะเป็นแบบนี้ครับคือเราส่งเพลงไปขอลิขสิทธิ์กับทางผู้จัดเก็บลิขสิทธิ์แล้วก็เราก็เล่นให้เสร็จแล้วก็จะได้เอกสาร approve มาอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เป็นวิธีการของญี่ปุ่นซึ่ง ในส่วนของที่พี่บอลโพสต์เนี่ยผมไม่มีโอกาสได้อ่านแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนที่พี่เขาลบไปเพราะมันทำให้เกิดการเข้าใจผิดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าทางในส่วนของผมการทำงานคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นเรา
อืม
ทำได้อย่างถูกต้องแล้วแน่นอนครับผม
เออ อ่ะจริงไปรู้สึกยัง
เราตกใจไหมคะกับดราม่าที่มันเกิดขึ้นเรื่องของลิขสิทธิ์
ตกใจ มากครับคือ เรียกไงดีอ่ะผมชื่นชม ผมชื่นชม พี่ๆเขามากเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ แบบเล่นเพลงของพี่ๆเขายังมีความสุขมาตลอดแล้วก็ ไม่คิดว่าจะโดนโพสต์แบบนี้
เออมีการ
ซึ่งในส่วนตัวเราคิดว่ามันน่าจะเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดเนาะเพราะทางเราก็เคลียร์ไป
ผมเป็นเรื่องเข้าใจผิดครับเพราะว่าคือวิธีการทำงานของไทยกับญี่ปุ่นจะแตกต่างกันครับซึ่งคอนเสิร์ตนี้จัดที่ญี่ปุ่นผมก็เลยใช้วิธีการขอลิขสิทธิ์แบบญี่ปุ่นแต่ว่าที่พี่บอลโพสต์ถึงอาจจะเป็นวิธีการทำงานแบบไทยมากกว่า
มีการได้ติดต่อหรือไปพูดคุยกับพี่บอลไหม
ครับ จริงๆทีมงานของผมก่อนที่จะโพสต์ทุกๆอย่างคือพอเราทราบเรื่องก่อนที่เราจะเคลื่อนไหวในทุกๆขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการโพสต์การ ชี้แจงอะไรก็ตามเรามีการโทร inform ทีมของพี่บอลทุกๆอย่างครับเพราะว่าผมมองว่าเราควรจะแจ้งเขาได้ทราบก่อนที่เราจะโพสต์อะไรไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม
เออ เออไอะอย่างกับคำที่แบบเขาพูดวิจารณ์ว่าไม่มีมารยาททำให้รู้สึกไง
อะไรนะครับไม่เหมือนครับ
ที่แบบมาด่าเราว่าไม่มีมารยาทหลายคนคอมเมนต์อย่างเงี้ย
อืม ก็
เราเสียใจไหม
ผมแบบเหมือนโดนไอดอลว่าพี่
อืม
เหมือนโดนไอดอลว่านิดนึงแต่ก็ เป็นความเข้าใจผิดครับไม่เป็นไรครับผมไม่ได้
อืม
ยึดติดอะไรแล้วก็ตอนนี้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องในการขอลิขสิทธิ์แล้ว
ส่วนตัวเราเองเรามีโอกาสได้คุยกับพี่บอล
ครับ
ได้คุยกับพี่บอล
ไม่มีโอกาสได้คุยครับไม่มีโอกาสได้คุยแต่ว่าเจอกันยินดีคุยได้ตลอดครับยังแบบ
อืม
พี่น้องเสมอ
ก็ยังรักนับถือกันเหมือนเดิม
นับถือแน่นอนครับ
ไปที่จริงพอมันมีดราม่าออกมาเนอะหลายคนเอาโยงเรื่องอื่นๆมั่วซั่วไปหมดเลยมาแปะหาเราอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องอะไรบ้างอะเรื่องอะไรบ้างอะ
เออแบบเรื่องแบบ
วันนี้ไม่เห็น
มันมีหลายๆอย่างแบบว่าเป็นไบร์ทอีกแล้วเป็นไบร์ทอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงเออนอยไหม
หน้าดีผมแบบ ใช่คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ นั่นแหละผมเลยรู้สึกว่าผมเสียหายไปจริงๆผมไม่อยากมาพูดเรื่องนี้เลย
อืม
<laughs> ผมรู้สึกแบบโอเคจบไปแล้วแล้วก็มันไม่ได้มี ใครผิดอะไรมันเป็นความเข้าใจผิดแต่ว่า พอ ผมโดนบริษัทผมและตัวผมโดนด่าเสียหายเป็นร้อยๆข้อความแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องที่ผมจะไม่ได้พูดสิ่งนี้และให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับทางสังคมหรือคนในวงการเพลงก็ตามว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ผมทำถูกต้องตามขั้นตอนแล้ว
เออ จริงๆไปรู้สึกไงบ้างว่าหยิบจับทำอะไรก็ผิดไปหมดนะ
เหมือนมีคนแอนตี้อะไรแบบ
นั่นน่ะสิ แต่ผมว่าเขาเรียกอะไรอ่ะผมว่าด้วยความที่ผมทำอะไรเยอะด้วยมั้งครับผมทำงานหลาย part ทำธุรกิจหลายอย่างแล้วก็กำลังไปทำใน field ใหม่ๆตลอดเป็นเรื่องใหม่เสมอผมไม่ได้มีโน้ตฮาวอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องใหม่เพราะฉะนั้นปัญหามันเกิดขึ้นได้ตลอดอยู่แล้วสิ่งที่ผมต้องทำก็คือใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วแก้ปัญหาไปทีละวันทีละวันนะ
อืม มันเหนื่อยไหมความเป็นไป
ผมสนุกมากเลยผมรู้สึกว่างานผมมันเติมเต็มชีวิตผมแล้วผมมีไฟแล้วก็ ผม challenge ชีวิตอะครับมัน challenge ชีวิตผมมากๆเลยผมมีความสุขมาก
อืมไม่จริงๆถ้าเกิดมันมีคอมเมนต์ที่แรงมากๆเรามองไปถึงเรื่องการแบบ ฟ้องร้องดำเนินคดีไหมสมมติแบบเอาเรื่องอื่นมามั่วซั่ว
ตอนนี้ จริงๆเรื่องเนี้ยครับเป็นผมจะไม่ค่อยคือส่วนตัวผมไม่ค่อย ผมเห็นมาเยอะแล้วครับ
อืม
แต่ว่าอันนี้จะเป็นเรื่องของทีมมากกว่าที่เขาจะต้องประเมินว่า
อืม
คอมเมนต์ไหนมันสร้างความเสียหายต่อตัวผมหรือว่าต่อตัวบริษัทที่เราจะต้องรักษาภาพลักษณ์ไงซึ่งอันนั้นก็อาจจะต้องมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นแต่ว่าอันนี้ให้ทีมเป็นคนพิจารณา
แล้วเลเวลความรุนแรงขั้นไหนเลเวลความรุนแรงขั้นไหนถึงจะบอกว่าเฮ้ยต้องฟ้อง
อืมซึ่งแสดงว่าตอนนี้ทีม
ตอนนั้นอยู่ที่ทีมนะผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทีมผมใช้เกณฑ์อะไรวะแต่ว่าอันนี้เขาทำงานกันอยู่
แล้วล่ะหรือต้องดำเนินการ
ที่เราอ่านมาเองเงี้ยเราเห็น
เออแสดงว่าเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเนาะ
ข้อไหนที่แบบว่าดูแรงไปไหม
อันนี้ผมนะผมจะเสียใจเวลาบอกว่าแบบบริษัทนี้ทำงานพลาดก็ไม่แปลกใจหรอกคือแบบผมก็ตั้งใจทำงานและทีมงานผมมืออาชีพทุกคนครับ
อืม
ทีมงานผมทำงานถูกต้องทุกคนที่ผมนำมาคือคนที่คร่ำหวอดในวงการจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าการที่ถูกพิมพ์แบบนี้หรือการที่ถูกสบประมาทว่าพวกเราทำงานมืออาชีพอะ ผมเหมือนโดนเหยียบหน้าว่าไม่ถูกผมแบบเจ็บเหมือนแบบผมเหมือนลูกผมโดนด่าแบบเลี้ยงลูกนี่วะอย่างเงี้ยใช่
เจอคอมเมนต์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันบั่นทอนเรายังไงบ้างเพราะด้วยความเราเป็นคนทำงานเยอะทำงานหลายอย่าง
ครับ ผมเป็นคนมองโลกในแง่ดีหมายถึงว่า คือผมว่าทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นมันมีเรื่องดีและเรื่องไม่ดีอะไรเงี้ยและในทุกๆวันมันก็มีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีแต่อยู่ที่เรา จะเอาตาโฟกัสกับเรื่องอะไรเรื่องไม่ดีผมไม่ใช้อารมณ์กับมันผมแก้ให้เสร็จแก้ไม่ได้ช่างมันแต่ทุกๆวันผม เอาใจผมไปผูกกับเรื่องดีๆและเรื่องที่ทำให้ชีวิตผมมีความสุข
อ่า
เออ
ทีม
เออ
ก็
งานกับคนรอบข้างให้กำลังใจเรายังไงบ้าง
โหดีครับทุกคนเข้าใจครับทุกคนเข้าใจกันแล้วก็ เรียกว่าไงอ่ะผมรู้สึกว่าเราเป็นทีมเดียวกันมากแล้วเรามีเป้าหมายตรงกันแล้วก็
อืม
ทุกๆวันที่มาทำงานมัน fulfill แล้วถ้าเราเป็นทีมฟุตบอลเราจะเป็นเราผมรู้สึกว่าเราเป็นทีมฟุตบอลที่แบบเล่นกันสามัคคีอ่ะ
อืม
ใช่
แล้วตอนนี้ happy ดี
happy ดีมาก
เพราะว่ามีเค้กลอดช่องเยียวยา
หลาย
happy ครับก็
เออ
happy happy ทุกเรื่องเลยครับรู้สึกว่า
เออ
เป็นอีกช่วงเวลาดีๆช่วงหนึ่งของชีวิตเลยหนังที่ตอนนี้หนังที่เพิ่ง on air ไปก็กระแสตอบรับดีนะครับ The Forecast ครับก็
เออ
อันนั้นเป็นเรื่องที่ทำให้รู้สึกว่าต่อให้เรื่องในช่วงนี้ผมเจอเรื่องอะไรหนักๆอะไรเงี้ยแต่ว่า อย่างน้อยหนังที่ผมเล่นมันคำวิจารณ์ดีรีวิวดีผมเอาไปผมไปดูเอง
อ่า
happy แฟนๆไปดูชื่นชอบอะไรเงี้ยผมเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ชีวิตอาทิตย์นี้ของผมมีความสุขมาก
เออและเค้กลอดช่องอร่อยไหมคะ
ๆอร่อยมากครับอร่อยมากครับ จริงๆ ผมชอบสูตรเดิมกว่า
ได้บอกเขาไหมได้บอกเขาไหม
แต่ บอกครับแต่ว่าถ้าลูกค้าท่านอื่นชอบสูตรใหม่กว่าก็ยินดีครับแต่แค่ชอบอร่อยมากครับเค้กอื่นก็อร่อยนะครับไปอุดหนุนกันได้
เออ
แฟนๆแซวว่าพี่ไบร์ทไม่ใช่ diet หรอคะเป็นคน diet หรือ
ครับ
ไม่กลัวอ้วน
เปล่า
ผมกินวันละคำครับ
เหรอคะ
อ๋อ
ต้องกินทุกวันไหมคะ
กินทุกวันกินวันละอยากกินแต่ผมกินได้วันละคำกินเยอะไม่ได้
ล่าสุดเขาเปิด pop-up store แล้วนะยินดีกับเขานะเดี๋ยวจะเปิดกันที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่เห็นอยู่ก็ไปอุดหนุนแกเยอะครับ เห็นแบบว่าเขาก็
อ่า
เออ
ตั้งใจอะไรผมยกหูแต่พูดอะไรเงี้ยเขาก็จริงจังกับแบรนด์นี้เหมือนกันเขาก็รักกัน
เออเออเออ อืม
กลัวอ้วนไหมคะ
กลัวกลัวครับกลัวครับเดือนหน้าเดี๋ยวมีเดือนหน้าเดี๋ยวแบบต้องโชว์เนื้อหนังมังสาแล้วครับ
อ่า
เอ ออุ๊ยแสดงว่ามีโปรเจกต์ใหม่อีกแล้วเหรอ
อ่า
เออ
อ่ะรอแล้วนะ
รอลุ้นรอลุ้น
คาดหวังแล้วนะ
ได้ครับได้ครับคาดหวังได้ครับคาดหวังได้
โอเคขอบคุณ
โอ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เคค่
ขอบคุณครับ
อินสัตนิดนึงลูก
ะ
Welcome to Star Society.